อัน
จากต้นที่เป็นตัว วาย อยู่แค่นี้นะครับ
เป็นตัว วายคือเป็นมีสองกิ่ง
ตัววาย ครับ ขึ้นขึ้นมาหนึ่งแล้วก็แยกนี่แล้วก็แยกนี้แค่นั้นเองนี่จะเห็นรอยตัดตัว
ครับ
วาย
อืม
แบบนี้อันนี้คือเลี้ยงมาใหม่
เลี้ยงใหม่
ครับสนทะเลเป็นไม้ที่ ใบฝอย
ใบฝอย
พอใบฝอยปุ๊บถ้าเราไปทำให้ กิ่งเล็กๆฝอยของใบมันจะบังต้น
ครับ
มันจะมองไม่สวยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำผลทะเลแล้วสามารถทำให้กิ่งใหญ่ได้นะเราไปวางฝอยสั้นๆมันก็จะมีเสน่ห์ตรงกิ่งใหญ่
อืม อ๋อ
แล้วก็ฝอยกิ่งเล็ก
โอ
ทำให้เหมือนต้น้ก้ามปูตัวนี้ไม่นานแล้วฮะอีกประมาณปีหนึ่งก็ออกสนาม
ปีหนึ่ง
ครับ
ออกสนามแต่ถ้ามีคนมาขอจีบนี่ก็
ก็ผมตั้งราคาไว้ที่คือมีคนมาขอจีบแล้วแหละแต่ตั้งราคาไว้ที่สามแสนห้าเขาบอกเขาบอกว่าถ้าจบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
โทรหาเขาที
ถ้า แล้วทีนี้มีมี
โซนไม้ใหญ่
โซนไม้ใหญ่ครับอาจารย์
เป็นโซนไม้ลงดินจะอยู่ทางนี้เลยครับ
ไม้ลงดินนะครับ
ไม้ลงดิน
นี่เคยเห็นแต่ในอินโดนะครับที่ ที่ไทยก็มีนะครับ โอ้
อันนี้
ทำกันอย่างนี้เลย
อันนี้สนทะเลทรงต้น
อันนี้จบเลยครับอาจารย์
ยังไม่จบครับเหลือกิ่งนี้
อ๋ออย่างนี้
เราต้องเลี้ยงรายละเอียดกิ่งนี้ออกมาให้อยู่บริเวณ
อันนี้แก้เหรอครับหรือว่า
แก้ครับเพราะว่า หนอนชัย
อ๋อ
ไม่ได้ดู แล้วก็
อู้สวยมาก
ดึงดึงกิ่งออกมาใหม่ให้มันอยู่ตรงนี้
อืม
ไม้อยู่ประมาณ สี่สิบห้าเซน
สี่สิบห้าเซน
ครับอันนี้ทรงสไตล์จะออกทรงไทยไทยไทยเพราะบางกิ่งตำแหน่งเป๊ะๆครับ
อ๋อ อืม อันนี้ก็ไม้ที่นี่
ไม้ที่นี่ครับ ไม้ที่นี่ครับ
นี่ใครสนใจก็
ติดต่อได้ติดต่อได้
ติดต่อได้เลย นะครับ
ติดต่อผ่านกิ่งก้านใบก็ได้
อ๋อ
<laughs> เพราะว่ากิ่งก้านใบเขาเป็นคนทำธุระธุรการให้
อ๋อก็ใครสนใจนะครับก็ตามตาม ที่ผมขึ้นให้นี้นะครับเพจกิ่งก้านใบบอนไซไม้จิ๋ว
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
ใครสนใจต้นไหนก็ เล็งๆไว้นะครับ
นี่ก็จะเป็น
อันนี้
กลุ่มกอ
กลุ่มกอเหรอครับอาจารย์
ครับ บางคนเขาคิดว่าเป็นสวนป่าแต่มันออกเป็นกอ มันขึ้นจากกำเนิดเดียวกัน
อ๋อ โอ้นี่ครับ
ครับ
โอ้สร้างยังไงแบบไม่ให้บังกันเลยนะ
ครับ
โอ้สวยมาก
แสงต้องไม่ให้บังกัน
โอ้
ตัวนี้ครับ
อลังการงานสร้างมาก
ครับ
หน้าไม้อยู่ฝั่งไหนครับอาจารย์
หน้าไม้อยู่ฝั่งฝั่งนู้นครับฝั่งต้นโน้น นี่ครับ
หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้โหต้นนี้
อ่า
อลังการจริงๆ
อ่าครับ
โอ
นี่ครับ
้
เป็นไม้สร้าง
นี่ครับ อัน
จากต้นที่เป็นตัว วาย อยู่แค่นี้นะครับ
เป็นตัว วายคือเป็นมีสองกิ่ง
ตัววาย ครับ ขึ้นขึ้นมาหนึ่งแล้วก็แยกนี่แล้วก็แยกนี้แค่นั้นเองนี่จะเห็นรอยตัดตัว
ครับ
วาย
อืม
แบบนี้อันนี้คือเลี้ยงมาใหม่
เลี้ยงใหม่
ครับคือเราจะทำกิ่งล้อเพราะไม้มันต้นตรง
โอ้ ครับ
พอถึงเวลาปุ๊บมันดันมี ยอดขนาดนี้แตกออกมาเราก็เลยไว้ไว้ตรงเนี้ย
อ๋อ
ไว้กิ่ง
ครับ
พอไว้กิ่งปุ๊บกิ่งมันโตขึ้นมากลายเป็นไม้เอี้ยวอันนี้
อืม
ถ้าเป็นจริงๆคือผมเรียกว่ากิ่งล้อแล้วกัน
กิ่งล้อ
กิ่งล้อครับกิ่งล้อเราเลี้ยงกิ่งให้มันใหญ่
โอ้ยต้นนี้สร้างกี่ปีแล้วครับอาจารย์
ครับ ต้นนี้สี่เกือบห้าครับ
โอ้ สี่ห้าปี
จากไม้ตัววาย
จากไม้ตอทื่อๆเลย
ตอทื่อๆครับตอทื่อๆเลย
สี่ห้าปี
ครับแล้วเอามาตัดตัดแล้วใกล้จบยอดแล้ว
ใกล้จะจบแล้ว
ครับแล้วส่วนนี้ก็คือเทคนิค
นี่ทำอะไรครับอาจารย์
เวลา คือตำแหน่งกิ่งนี้มันหายตัดยังไงมันก็ไม่ ไม่
ไม่ออก ไม่ออก
ไม่ออกก็เลยเอาดึงกิ่งพวกนี้ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาทาบ
ครับ ครับ มาทาบ
ทาบเสร็จละตอนนี้ติดละ
อ๋อ ติดแล้วตัดออกแล้ว
ครับตัดออกแล้ว
โอ้โหนี่ก็เป็นเทคนิค
นี่ครับ
อ๋อ สนก็ทำได้เหมือนกัน
สนทาบได้ครับไม่มีตำแหน่งไหนที่ ก็เราก็ทาบเอาถ้าขาดตำแหน่งไหน
อ๋อ ก็ทาบกันได้นะ
ครับ
นี่วิธีแก้
ครับ
แต่ส่วนมากก็ออก
ออกครับออกแล้วก็วิธีอีกอย่างนึงก็คือการ
แล้ว
เลี้ยงรากลงดิน
ยังไงครับอาจารย์เนี่ย ผมเห็นเนี่ย
ก็คือเนี่ยรากพวกนี้ครับ สนทะเลเนี่ยถ้าอยู่ในกะละมังบางกะละมังหรือกระถางบางกระถางเนี่ยมันไม่สามารถจะโตตามสเกลของมันได้
อืม
วิธีการก็คือเราก็ใส่กะละมังไว้ก่อน
ใส่กระมังก่อน
เสร็จแล้วล่อรากจากนี่ให้ลงไปในดินข้างล่าง
อ๋อ
ครับมันจะมีสองวิธีบางคนเขาก็ต่อเป็นท่อ
ครับเออเห็นอินโดนะอินโดทำ
เห็นแบบอินโดใช่ไหมครับแต่คราวนี้ผมไม่มีเวลามานั่งเลี้ยงท่ออยู่ก็เลยล้อมผ้าเลย
เรียงท่อ ล้อมเลย
ครับ
อย่างนี้เลย
ให้ออกเลยครับนี่ครับเราเราดูรากนี้ลองดูรากนี้
นี่ โอ้อย่างนี้ รากนี้เห็นชัดนะครับ
รากนี้เห็นชัดครับรากนี้คือจะจะเป็นรากเมนที่โตไว
ครับ
ถอนได้เลยถอนได้เลยนี่ครับ
รากเมน
รากเมนที่โตไวคือรากนี้จะไปส่งกิ่งนี้แหละ
อ๋อ ส่งกิ่งนี้
ใช่ครับ พอถึงเวลาปุ๊บ ไม้ใกล้จะได้ขึ้นกระถางเราก็บาก
บาก
บากรากเพื่อให้รากข้างล่างมันออก
อ๋อ ให้รากฝอยลงไปแตก
ครับ พอถึงเวลาเราจะเปลี่ยนกระถางปุ๊บเราตัด ไม้จะไม่ช้ำ
อ๋อ อันนี้คือไม่ได้ตัดให้ขาดทีเดียว
ไม่ได้ตัดให้ขาดทีเดียวครับครับ
ค่อยๆลง อ๋อนี่
นี่รากใหญ่
ครับแล้วอันนี้คือจะพอเราจะรีกระถางก็
ครับ ใช่
ตัดออกได้เลย
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม้ไม่ช้ำแล้วก็มันโดนควบคุมอยู่ในกะละมังเนี่ยเราสามารถหาไซส์กระถางที่มาใส่ได้
โอ
พอดีกับมัน้
นี่
ครับเป็นไม้โตไว
โอ้ เป็นเทคนิคการทำนะครับ
นี่ครับ หลังไม้ก็สวยครับนี่ครับ
นี่ ต้น คือเห็นโครงสร้างชัดเจนมากนะครับเนี่ย
ครับ สน
เนี่ยการสร้าง
ครับสนทะเลเป็นไม้ที่ ใบฝอย
ใบฝอย
พอใบฝอยปุ๊บถ้าเราไปทำให้ กิ่งเล็กๆฝอยของใบมันจะบังต้น
ครับ
มันจะมองไม่สวยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำผลทะเลแล้วสามารถทำให้กิ่งใหญ่ได้นะเราไปวางฝอยสั้นๆมันก็จะมีเสน่ห์ตรงกิ่งใหญ่
อืม อ๋อ
แล้วก็ฝอยกิ่งเล็ก
โอ้
ทำให้เหมือนต้นก้ามปู
อืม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 
ทำให้เหมือนต้นก้ามปูครับ
ดูการสร้างเห็นโครงสร้างชัดเจนมาก
การสร้าง ครับตัวนี้ไม่นานแล้วฮะอีกประมาณปีหนึ่งก็ออกสนาม
ปีหนึ่ง
ครับ
ออกสนาม แต่ถ้ามีคนมาขอจีบนี่ก็
ก็ผมตั้งราคาไว้ที่คือมีคนมาขอจีบแล้วแหละแต่ตั้งราคาไว้ที่สามแสนห้าเขาบอกเขาบอกว่าถ้าจบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
โทรหาเขาที
ถ้าจบแล้วโทรหา
ครับ ครับ
โอ้โหต้นนี้น่าจะ
ครับ
ใหญ่ใหญ่มากอีกต้นหนึ่งของประเทศนะครับที่สวยอีกต้นหนึ่งของประเทศไทยเลยนะเนี่ยสนทะเล
ครับ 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 อ่าฮะนี่มาดูสเกลไม้ลงดินครับตรงนี้
นี่ครับมาดู ไม้ที่กำลัง สร้างนะครับอาจารย์
ล่าง นี่ครับ
นี่ อย่างเงี้ยจะเห็นชัดเจนมากเลย
เห็นชัดเจน
วิธีทำของอาจารย์
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นไม้ทรงต้นทั่วไปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับมันเป็นต้นตรงๆขึ้นมา
ครับ
แล้วผมมาตัดตรงเนี้ย
ทดตรงนี้เลย
ตัดตรงนี้เลยฮะเห็นแผลตัดไหมครับ
อันนี้ต้องตัดเฉียงเหรอครับอาจารย์
ตัดเฉียงครับตัดเฉียงทุกแผลของผมผมจะตัดเฉียงเฉียง
อืมเฉียงหมดเลย
อย่างแรกคือหนึ่งถ้าตัดตรงๆน้ำมันลงไปแผลจะผุ ตัดเฉียงแล้วทายาส้มมันก็จะยาส้มคือยาฝาแดงอะนะ
อืม ครับ
มันก็จะ ไหลออกไปเลย
ไหลออกไปไม่ค้างอ๋อ
ครับไม่ค้าง นี่ก็เริ่มใหม่หมดทุกอย่างทุกกิ่ง
อืมดูเถอะ
แล้วเวลาการทำกิ่งของผมผมจะเอาตาข้างล่าง สมมติเป็นกิ่งเป็นกิ่งเมนมาเนี่ยเต้ากิ่งเนี่ย
เอาตาข้างล่าง ครับ
แล้วเราก็ตัดตัดกิ่งนี้ทิ้งเพื่อเอาตาข้างล่างตาข้างใต้
ครับ
เขาจะได้กระดกขึ้นมาอย่างนี้สวยอีกครั้งหนึ่งถ้าผมจะตัดทดปึ๊กผมก็จะเอาตาข้างล่างนี้เหมือนกันครับ
อืม
ออกมา
ออกมา
ไม่เอาตาข้างๆเพราะว่าถ้าตาข้างๆปุ๊บ
อืม
มันจะมองเป็นนิ้วมือมองไม่เห็นระนาบมองในมุมระนาบเพราะตาข้างๆปุ๊บจะเห็นความโค้งของกิ่ง
อ๋อ
และกิ่งหลังเราจะยกขึ้นนิดนึง
อ๋อ
ไม่แผ่
อ๋ออันนี้เป็นกิ่งเมนนะครับ
กิ่งเมนครับนี่เราวางซับหลังออกก่อน
วางทับหลังออกไปนี่
แล้วเราก็ตัดปึ๊กแล้วก็วาง
อืม
ซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไป
นี่ครับเนี่ยอย่างที่ได้ขนาดนี่เนาะ
ครับนี่ต้องได้ขนาดนี่ได้ขนาดนี่ได้ขนาดอันนี้อีกนิดนึงเลยเราก็จะตัดละ
อืม อันนี้อาจารย์ทดตรงไหนครับตรงนี้
ทดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะทดตรงนี้ครับ
ทดตรงนี้แล้วก็จะดึงกิ่งไปทางไหนบ้างครับเนี่ย
ครับแต่ก่อนทดเราจะตัดยาวไปก่อน
อ๋อไม่ได้ตัด
เดี๋ยวให้มันไล่แตกลงมาครับใช่
ไม่ได้ตัดตรงตำแหน่งทีเดียว
ไม่ได้ตัดตรงตำแหน่งทีเดียวครับ
โอ
ไม้ตัวนี้สองปีครับ
้ สองปี
สองปีจาก ต่อต่อขนาดขวด ขวดน้ำโพลาริส
ขวดน้ำอ๋อ
ขวดขวดน้ำโพลาริสธรรมดา
สองปีได้ขนาดนี้เลย
ได้ขนาดนี้ครับเพราะรากเขาลงดินนี่ครับนี่นี่ที่ที่บอกให้
อืม
ชัดเจนดูดูรากตรงนี้
อ๋อนี่อันนี้คือ
พอใกล้จะรีกระถางผมจะจะบากแล้วจะมีรากฝอยเห็นไหมครับ
ครับ
รากออกมาสุดท้ายเราตัดไม้จะไม่ช้ำ
อ๋อนี่นี่นี่อันนี้คือรอยตัดอันนี้รากใหม่
นี่ครับ ครับรากใหม่
อ๋อ
อ่าครับ
นี่นะ
เราตัดจะไม่ช้ำแล้วก็โปะไปเอาผ้าโปะอย่างเงี้ยครับสบาย
ปกปก ปกไว้
โปะไว้เพราะว่าตอนช่วงนี้หน้าร้อน
มันก็เร็วอยู่นะใช่ไหมครับอาจารย์
ความชื้นหน้ากระถางสำคัญครับเร็วเร็วครับเร็วมากเลยเร็วมากเลย
สวนทะเล
ครับ
โอ้โน่นครับอาณาจักรอาจารย์ที่ทำไว้อย่างนี้ลงดินไว้อย่างนี้เลย
ครับ ครับ
ไปทางไหนก่อนนี่ทางนี้ก็ได้
นี่มาทางนี้เลยก็ได้ครับ จะต้นใหญ่ๆ อึ๊บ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 ลกหน่อยไม่ได้เขาตัดหญ้า
นี่นะครับ พวกนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ๆอีกเหมือนกัน
นี่ก็ใช่ เป็นไซส์ใหญ่
โอ้โห
ไซส์ใหญ่ที่ลงดินไว้ นี่ครับ การทำก็ล้อมผ้าครับข้างในมีกระถางซ้อนชั้นหนึ่งเหมือนที่บอกไปแล้วก็
ข้างในมีกระถางอีกเหรอครับ
ครับมีกระถางเหมือนเราบล็อกกระถางไว้แล้วก็ให้รากเขาออกมาเหนือกระถางเขาลงดิน
อืม อืม
ครับอันนี้ก็ใกล้ละ
อันนี้ก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับทำเป็นทรง
อาจารย์กดถ้ากดจะเอาขึ้นไปกระถางกิ่งนี้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะให้
ไม้ต้อง
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยขึ้นครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
คือกิ่งหลักกิ่งเมนทุกอย่าง
ครับกิ่งรองกิ่งย่อยครบมาทำช่อเอาข้างบนเอง
อ๋อ
อ่าครับทำช่อกับยอดอีกนิดนึง
นี่ครับ
ครับ
เยอะนะครับใคร
เยอะเยอะครับ
อย่างอย่างพวกนี้อาจารย์ก็แบ่งปัน
แบ่งปันครับแบ่งปัน
แบ่งปันนะ
แบ่งปันครับ
อู้เยอะมากนะครับอาจารย์หลักร้อยต้นได้นะ
เยอะมาก ครับ
ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
โอ้ส่วนอาจารย์หนุ่มนะครับก็
ครับ
เป็นผู้ที่สร้างบอนไซได้ สุดยอดอีกคนหนึ่งของจังหวัดระยอง
ครับ
ของประเทศไทยเรานี่นะครับ
นี่ ครับนี่ต้นนี้โตโน่โตโน่ดูต้นต้นนี้ต้นนี้
ไหนครับอาจารย์
ต้นนี้ครับต้นนี้
โอ้ นี่ครับ
นี่ครับ จะเห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลยนะ
อ่านี่
อ๋อนี่ครับ
นี่ก็คือการไอ้ต้นนี้ไม่ได้รองกระถาง นี่ครับ
กระถางอยู่ไหนครับอาจารย์
กระถางไม่มีแต่แต่มีตุ้มเขามีตุ้มเก่าอยู่
ไม่มี อ๋อมีตุ้งเก่า
รากเนี่ยเราเริ่มเราเริ่มตัดละ
เอาเริ่มตัด
เริ่มตัดละเพราะไม้มันได้ขนาดได้สเกลเราเริ่มตัดราก
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งในกรณีไม้ที่ไม่มีไม่ไม่ได้รองกระถางไว้แต่แรกแล้วลงดินแบบนี้ให้เราควั่นครับ
ควัน
ควั่นเหมือนควั่นตอนแล้วเอาขุยมะพร้าวห่มขุยมะพร้าวหุ้มหุ้ม
ครับ
จนกระทั่งรากออกเต็มขุยเอ่อเต็มขุยมะพร้าวในในตุ้มตอนอ่ะเราก็ตัด
ครับ อ๋อตัดเลย
ยกขึ้นได้เลยไม้ไม่ช้ำ
อ๋อ
ครับ ไม้ต้นนี้ใหญ่
คือรากก็พร้อมไปหากินต่อเลย
ใช่ครับต้นนี้ชื่อเรือรบ
โอ้มีชื่อด้วยเจ้าเรือรบ
<laughs> ครับ สนแต่ละต้นเขาจะจะมีลีลารูปทรงไม่เหมือนกัน
เฮ้ยผมสังเกตเห็นอันนี้อาจารย์ทำไว้ยังไงครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ครับ อันนี้คือ อ่าอันนี้ผมจะวางไว้บนหัวเขียงนี่แหละ
ครับ
หนึ่งอย่างแรกฝนตกลงไปมันมันมันไม่โดนหัวเขียงสองก็คือในเนี้ยผมจะผสมยา อ่าไตโคเดอร์มาไปด้วย
ไตโคเดอร์มาอ๋อ
ยาฆ่าเชื้อรา เวลาฝนตกลงมาก็เขาจะรินลงเอง
อืมอืมอืม
นะครับหรือถ้าฝนไม่ตกเรารดน้ำไปก็ ก็จะ
ตั้งใส่หัวเขียงไว้
อ่าใช่ครับนี่แบบนี้ครับตั้งไว้ นะครับมันจะทำให้
อ๋อ
เขียงไม้ไม่ผุ
ไม่ผุโอ้
อมไว
เป็นเทคนิคอีกเยอะนะครับที่เราไม่รู้นี่
ครับ แล้วก็ต้นนี้ต้นนู้นต้นนี้เขาจะ
ต้นไหนครับอาจารย์
จะไซส์ใหญ่ๆนี่ครับต้นนี้ครับ
ต้นนี้
ต้นนี้ สังเกตดูว่า
โอ้โห
สังเกตดูว่าสวนผมจะจะไม่ได้ใช้ลวดเปลือง
ไม่ได้ใช้ลวดเปลือง
<laughs> จะจะรีลวดใหม่เพราะว่าเราเลี้ยงไม้โตเรา เราเข้าลวดดักทางเสร็จแล้วพอใกล้ๆอมแล้วก็แกะออกไว้พาดไว้
อ๋อ
อ่าฮะนี่ครับ ต้นนี้หน้าไม้อยู่ทางนู้น หน้าไม้อยู่ทางทางนี้
หน้าไม้ฝั่งนี้เหรอครับอาจารย์
ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงรากลงไปเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม้เลี้ยงรากนะครับดูข้างในนี้ใส่อะไรบ้างครับอาจารย์เนี่ย
ครับ ต้น มีกระมังแล้วก็ขุยมะพร้าวกับทรายครับ
คุยแค่นั้นเลย
ครับมะพร้าวสับเนี่ย
มาหาสับมาปลูกข้างหน้าอีก
ครับ แล้วถ้าหน้าร้อนสิ่งหนึ่งที่จะต้องพยายามเลยคือพยายามรักษาหญ้าพวกนี้ทิ้งไว้
รักษาไว้
ครับเพราะว่าเราเวลารดน้ำหญ้าช่วยคุมความชื้นได้
อ๋อไม่ต้องถอนออกเลยไม่ต้องกลัวว่าจะแย่งอาหาร
สนเขาอยู่กันได้ไม่ต้องถอนออกครับ ครับเดี๋ยวพอถึงเวลาใส่ใส่กระถางก็จะนั่นเองเนี่ยผมจะทำรากไว้
โอ้อันนี้
นี่ครับ
ทำรากไว้
ทำรากไว้คือล่อรากล่อรากล่อราก แล้วก็หุ้มให้มันเป็นลำลงมาแล้วฝังไว้ในใต้นี้อีกทีนึง
อ๋อ ฝังไว้ใต้นี้
ครับ
โอ้เป็นลำเลย
ครับ
โอ้ดูครับอาจารย์ทำ
ใหญ่ ใหญ่ครับ
นี่ใหญ่มากต้นนี้กี่ปีครับอาจารย์นี่
นี่แผลครับ ต้นนี้สองปีเหมือนกันครับ
อืมจาก คืออายุสร้างนะครับสองปี
อายุ อายุสร้างแต่ตอนขุดมาก็ประมาณ <laughs> ขวดน้ำโพลิสเหมือนกัน
อ๋อ
กิ่งเขาไว้ที่กิ่งที่โตโน่จับเนี่ยประมาณสี่เดือน
อู้สี่เดือน
สี่เดือนครับ
สี่เดือนได้ขนาดนี้เลยครับ
ได้ขนาดนี้ครับ
นี่ครับเกือบเท่าแขนผมแล้วนะ
ครับ ครับ
อันนี้อาจารย์เข้าลวดบิดไว้เหรอครับนี่
บิดไว้ครับเนี่ยมีรอยลวดเก่าจะมีรอยลวดเก่า
อ๋อนี่
บิดปุ๊บพอมันอยู่ทรงละคล้ายๆแบบ เราต้องการตรงนั้นเราปล่อยให้โตเลยใช่ใช่ลวด
นี่ครับลวดที่อาจารย์เข้าไว้
ครับเราปล่อยให้โตเลย
ปล่อยให้โตเลย
เขาจะเอี้ยวของเขาพอถึงเวลาเราก็ตัดชั่ว
อ๋อ
สิ่งสำคัญของสนทะเลคือเราคิดว่าสนทะเลใบมันฝอย
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะถ้าใบฝอยเยอะๆมันรวมกันเนี่ยมันจะบังแสงกิ่งข้างล่าง พี่ก็เลยจะต้องตัด
อ๋อเนี่ยนะตัดออก
ตัดแขนงออกให้หมดเดี๋ยวนี้ก็ต้องตัดครับเนี่ย
ไม่ไม่ให้มันบางแสงเหรอครับ
ไม่ให้มันบังแสงไม่ให้มันชะลูดให้มันชะลูดขึ้นไปเลยให้มันชะลูดขึ้นไปเลยครับ
อ๋อโอ้
เป็นเทคนิคที่สำคัญก็คือพอมันชะลูดขึ้นไปเวลาฝนตกมา น้ำฝนจะลงในนั่นทันที
อ๋อ นี่ครับ
ครับ
อันนี้ก็ใกล้ จะอมแผลนะ
ใกล้แล้ว ครับ ไม่นานครับอันนี้
โอ้ ยอดนะครับการสร้างนี่เป็นเทคนิคที่
ครับ
เอ๊ะถ้าคนสนใจเข้ามาชมนี่ได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับได้ครับได้ครับได้เลย
อ๋อนี่
มาที่บ้านผมมาที่บ้านเอ็มแบบที่โตโน่มาที่ ที่ บอนไซระยอง
อืมชมรมบอนไซระยองก็ได้
ก็ได้ครับ ครับนี่นี่ต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ที่ว่า ต้นเมื่อกี้ที่ว่ามีคนมาขอสามแสนห้าแล้วบอกอะ